ขอบคุณนะครับขอบคุณนะสำหรับเสียงปรบมือและก็รางวัลน้ำใจ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่น่ารักทุกท่านใจเย็นนะไม่ต้องรีบนะ ไม่รีบไม่รีบผมยังไม่รีบกลับนะครับ จ๋า จูบไม่หวานอย่าให้ผมร้องเลยเพลงนี้ขอร้องเถอะ ตอนนี้ร้องจนเบาหวานกินผมแล้วเนี่ย นะฮะเบาหวานกินจนมาจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ จ้ะ ไม่ได้จริงๆเหรอ อีหลีเหรอ โอเคโอเคอาจัดให้นะฮะจัดให้เห็นแก่เงินนะจ๋าจ้าเดี๋ยวจัดให้นะแม่นะ นี่ถ้าไม่มีลูกสาวสวยนี่ไม่เรียกแม่นะเนี่ย ครับสวัสดีแม่สวัสดีครับ จ้า อะไรนะ อ๋อแม่งามเท่าไหนลูกก็งามเท่านั้นอาโชคดีครับ ถ้าอย่างนั้นโชคดีเลยเชียว นะโอเคเดี๋ยวถ้าเพลงไหนท่านขอมาถ้าจัดให้ไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยอ่ะฟังเพลงช้าสัก50งานเพลงแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยสนุกกันเอาโอเคฟังงานเพลงที่ขอมานะฮะ ที่ทำให้ผมเป็นเบาหวานได้ขนาดนี้นะฮะ ครับตอนนี้เบาหวานขึ้น500กว่า คิดว่ามาเที่ยวที่นี่ไม่ได้ซะแล้วนะ แต่หมอบอกมาได้เอายามาห่อหนึ่งอ่ะ ซึ้งๆนะครับใจเย็นนะเดี๋ยวอีกสักครู่ฟังงานเพลงสนุกกันนะครับ พี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไปเหมือน คน ใจดำ โอ้ ดวงใจ ร้าง ไทย พอเสแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุด เจ็บ จำถึงยามยากจน เปลี่ยนคนจูบสาว จูบเขาหวานซึ้งตึงแก้มแม่เดือนแรมน้องเอียงแก้มคอ ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกล้น จากลา น้อง ทิ้ง จ่อยิงเสียให้ มือดาบ
ดีแล้วดีแล้วก็
คม เมื่อฟันให้จม
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ยังดีกว่า นี้นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอเคจ้ะ ครับขอบคุณนะ ครับเพลงที่ขอมาเดี๋ยวทยอยไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้สนุกกันนะครับ ไม่รู้เมื่อคืนนี้มากันบ้างหรือเปล่า ที่เจอกันเมื่อคืนนะฮะ พี่นี้ มันคง ลอย เจ้า ไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า ลืมสัญญา ของชายชาวดิน พี่ จน เงิน น้อง คนมีเขา ไปกิน น้องจากดิน เห็นดินยากจน เปลี่ยนคนที่จูบ หวาน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ